If you only had to eat one dish for the rest of your life, what would it be?
เมียมา
เดี๋ยวมารอลุ้นคำตอบกันนะคะว่าแมทจะตอบว่าอะไร
เร็ว ไปเร็ว
ตอนนี้เร่งใหญ่เลยสงสัยหิว
มา
What do you want for lunch?
Only have one dish กะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว
ว้า
เล็กน้อย
โอ้ยวันนี้นะคะเราก็จะพาแมทนะ ไปกินอาหารจานโปรดของเขาค่ะ ที่หล่มสักกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าร้านไหนนะคะ เป็นร้านที่เขาชอบมาก สี่แยกไฟแดงบริเวณนี้นะคะเลี้ยวซ้ายเด้อ Where are we?
จานปุ๊บ
Where are we now?
จานปุ๊บ
Oh, it's busy today. นี่นะคะกะเพราจานบึ้มค่ะ เป็นคนกินง่ายๆนะคะ
เอา
กะเพราหมูกรอบ
หมูกรอบ
เผ็ดน้อย
ไข่น้อยไข่ดาว
ไข่ดาวสุกๆเนาะ
ใช่ตอนนี้ไป
What do you like about this dish?
อร่อยใหญ่ครบด้วยเข้าใจบ่
แซ่บไหม
แซ่บไข่ดาว Everyone should be doing that like that. This is the only acceptable way of eating it.
นี่นะคะเป็นวิธีการที่แมทเขากินนะเขาจะกินกะเพราแบบ นี้
I will teach Thai people how to eat correctly. You do this. Ah.
กินกะเพราให้ถูกต้องต้องกินแบบนี้
Now you're ready to eat.
Enjoy, babe.
Enjoy your meal.
Babe, are you tired of ผัดกะเพราหมูกรอบ
ไม่เบื่อกินได้ทุกวัน
What are your favorite dishes?
กะเพราก๋วยเตี๋ยว and ไข่เจียวหมูสับ
If you only had to eat one dish for the rest of your life, what would it be?
From those three dishes, I would eat กะเพราหมูกรอบ
Oh.
I cannot give up หมูกรอบ
Where are we going next?
To our favorite ขนม in Lomsak,
Okay, let's go. I'm ready.
ขนม balls.
นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อขนมไข่นกกระทาเจ้าดังค่ะ ที่แมทชอบมากๆนะคะ เป็นร้านขายขนมไข่นกกระทานะคะ แล้วก็กล้วยทอดมันทอดนะคะ นี่เลยร้านจะอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะมายูเทิร์นตรงนี้เนาะ Here we are. เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีขนมให้เราได้ซื้อไหมตอนนี้เนาะ You're lucky.
ขนมไก่อยู่ไหนอ๋อ
How much do you want?
เยอะเยอะ
You wanna see how they make it? So which one is your favorite?
ขนมไก่
ขนมไข่นกกระทาทำทั้งวันเลยนะคะ ดูค่ะ ตอนนี้เราต้องรอคิวนะคะ เอาขนมไข่นกกระทา 20ถุงหนึ่งค่ะ แล้วก็รวมเผือกกับไข่นกกระทา 20มาทีไรต้องรอลุ้นนะ ทำสดๆเลยค่ะ วันนี้โชคดีนะ ไม่ต้องรอนาน แล้วก็มาทันด้วย นี่นะคะ ร้อนๆจากเตาเลย อร่อยมาก น่ากินมาก อันนี้เราก็จะผสมเผือกไปหน่อยเนาะ ปกติชอบกินกล้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่ทันกล้วยอีกแล้ว กล้วยหมดก่อน แล้วก็กำลังทอดอยู่ในกระทะนะคะ ต้องใช้เวลานานเลยทีเดียวในการทอดกล้วยเนาะ โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Matt in Thailand ด้วยนะคะ